เรามาทำบุญเราก็ต้องการให้มันครบทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา กระบวนนี้มันท่านบอกว่าเป็นชื่อแห่งความสุข ความสุขส่วนพิเศษ ที่ว่าไม่มีโทษอะไรเลยไม่ได้เบียดเบียนใครไม่ได้เบียดตัวเองไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่น เช่นเราให้ทาน คนที่รับวัตถุทานจากเราหรือจากวิทยาทานหรืออภัยทานจากเรา เขาก็ยินดีเราเองก็ได้ทานบารมีขึ้นมาในจิตใจของเราใจของเรามันกว้างขึ้นมา แต่คนบางคนที่อยู่รอบตัวเราเขาอาจจะไม่ได้รับ ทานนั้นแต่ว่าเขาเห็นเราทำดี ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้เขา ให้สำนึกได้ว่าที่เราอยู่ด้วยกันเหมือนมนุษย์ ในสังคมมนุษย์เพราะ มีทาน ยินดีที่จะให้ซึ่งกันและกัน ถ้าไม่ได้ให้ทานด้วยวัตถุไม่ได้ให้ทานด้วยความรู้ไม่ได้ให้ทานด้วยความให้อภัย หรือกำลังกายกำลังใจ ก็อยู่จะอยู่อยู่ยังไงได้ มีโลกมีแต่ความขัดแย้งกัน ศีลก็เช่นเดียวกันถ้าว่าเรารักษาศีลเราก็ได้ประโยชน์คนที่รอบตัวเราคนที่พลอยไม่ได้โดน กิริยาที่ไม่ดีของเราเขาก็รับประโยชน์จากเราไปด้วย ภาวนาก็เช่นเดียวกัน ถ้าภาวนาให้ใจของเราสงบพอสงบลงไปแล้วตัวโลภโกรธหลงเกิดขึ้นมา เราก็ทันมัน นั่นเองสิ่งนี้เป็นอกุศลเราไม่ต้องการไม่ต้องไปตามไม่ต้องไปทำตามเขา เราเองก็จิตมีจิตใจก็สบายขึ้นมา คนที่รอบตัวเรามันก็พลอยไม่ต้องไปโดนความโลภความโกรธความหลงของเราด้วย นี่เรียกว่าความสุขที่ได้จากการทำบุญมัน ไม่ได้สร้างอุปสรรคไม่ได้สร้างความแตกแยกกันไม่เหมือนความสุขทางโลก โลกเขาบางสิ่งบางอย่างเราได้คนอื่นก็ต้องเสีย เช่นเราเกณฑ์คนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเกณฑ์นั้น ของใช้สอยบางอย่างเราใช้เสร็จแล้วก็คนอื่นก็ใช้ไม่ได้ อะไรเป็นของเราก็ไม่ใช่ของเขา นี่เกิดความ ขัดแย้งเกิดขึ้นมา ถ้าเราหาความสุขแบบนั้นมากๆสังคมมันจะอยู่อยู่ไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าหาความสุขด้วยการทำบุญ รักษาศีลให้ทานและเจริญภาวนา สังคมกับมนุษย์ก็น่าอยู่ขึ้นมา เราก็ได้ประโยชน์คนรอบตัวเราก็ได้ประโยชน์ เป็นความสุขความดีที่ไม่มีโทษ